กดเปิดนี่ปุ่มเปิดปิด นะครับแล้วก็เร่ง เอา หัวไหน อ๋อนี่ induction ต้องมีภาชนะที่เป็นก้นกระทะต้องเป็นเหล็ก มันถึงจะทำงาน มีไหมครับ
เนี่ยนู่นอยู่ฝั่ง
ดู โอเคเติมน้ำนิดนึง
แล้ว ส่งเมลเมื่อไหร่จะผ่านไม่รู้อัดวิดีโอไว้เพียบเลย
อ้าว ก็ดีเขาจะได้เก็บไว้ดูเลยให้เข้าใจหลายๆรอบ
อันนี้มันต้องภาชนะต้องเป็นเหล็กอย่างเดียวนะครับ
<laughs> เขาได้กอไปกอมา <laughs> จนเข้าใจแล้วก็สอน
เดี๋ยวผมเอาตัวนี้ เมื่อกี้ผมกดแล้ว บวกลบอยู่ตรงนี้ฮะ เดี๋ยวนะ นี่บวกลบ อันนี้หัวล่างขวาอันนี้หัวล่างบน นะครับอันนี้หัวบนซ้ายอันนี้หัวล่างซ้าย บวกลบ ผมจะให้เขาทำงาน
มีสี่ช่อง
ถ้าเป็นภาชนะอื่นใช้ไม่ได้ต้องก้นกระทะต้องเป็นเหล็กอย่างเดียวถึงจะใช้ได้เพราะเป็นตัวนี้เป็น induction ข้างในเป็นสนามแม่เหล็ก อันนี้ตั้งเวลา เดี๋ยวนะ อันนี้ปุ่มนี้คือตั้งเวลา ว่าจะต้องการให้มันหยุดกี่นาที ให้มันเดือดครับ นะครับ
จากดูระยะห่าง
โอ้ ร้อนอยู่
ห่างประมาณ2 เมตรได้ไหม2 เมตรนะ
ปิดก่อนนะครับ
ข้ามไปเลย
ไม่มีแล้วหมดแล้วไม่มีอะไรแล้ว
เอาตั้งเวลาให้เขา
ดู
อันนี้ปุ่มตั้งเวลากดตัวนี้ เดี๋ยว มือเปียก
ศูนย์กลาง
เอาไม่ได้เจาะบานเก่า
เดี๋ยวนะ มันมีบวกลบตรงไหน
ทำไมแล้วเราก็วางโต๊ะสองตัวบานเก่าบานใหม่มาวางเพราะลูกมันใกล้เคียงกันหมดแล้ว
อืม อันนี้ โอเคผมเร่งไปที่ สมมติว่าเราต้องการจะตั้งเวลาเรากดตัวนี้นะครับแล้วกดลบ เวลาจะเป็นนาทีนะครับได้สูงสุด60นาที ผมลองตั้ง1นาที เนี่ย10นาทีแล้วก็10นาทีก็มันจะตัด ก็คือปิดหัวนี้ โอเค